สวัสดีครับวันนี้KruMayนะครับก็ จะมาตรวจ Covid เนาะเป็นชุด แอนติเจนนะครับ test kit นะครับชุดตรวจ Covid แบบ Rapid Test นะครับก็อันนี้เนาะเราวันนี้ลองตรวจตัวเองนะครับก็ ลองดูนะครับ ทำไงครับก็อันนี้ลองเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นที่ swab นะครับ swab จมูกก็คือแหย่เข้าไปแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวน้ำยาอันนี้ใช้แบบเบื้องต้นนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวทดสอบนะครับ นี่เนาะ Covid -19 นะครับ Atigen Test นี่ ก็ดูเรื่องของวันหมดอายุข้างหลังด้วยนะครับ ดูวันหมดอายุข้างหลังนิดนึงอ่ะทีนี้มาดูจะมาลองเลยนะ ก็เราก็กังวลนะครับ ว่าเราจะติดหรือเปล่านะครับเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยง นะครับ ขอแกะมานะครับแกะมาจากห่อนี้ก็จะมี1กันชื้นแล้วก็ มีตัววัดนะครับตัวนี้นะ Rapid Test นะครับ แล้วก็ อันนี้ swab นะครับ ทีนี้แหละเราก็จะลอง swab กันเลย นะครับ อันนี้นะ เทสเลยนะครับ เราก็แย่เลยนะครับ เห็นไหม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  ทีนี้เขาก็ ดูจากใน YouTube เบื้องต้นเขาก็ให้ เราแย่เข้าไปในจมูกลึกๆแล้วก็ ปั่นประมาณสัก 3-4 ครั้งนะครับหรือว่า 4-5 ครั้งนะครับปั่นไปปุ๊บแล้วก็มาเทสที่น้ำยาทีนี้ลองดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนี่ปั่นเองนะครับ เริ่ม ใส่เข้าไปเลย ลึกๆนะครับ ก็จะจักกะจีหน่อย ปั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ มาในที่น้ำยานะครับ แบบนี้ คันจมูก พอเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ปิดฝานะครับ นี่นะ ปิดฝาแล้วก็หยดนะครับ หยดลงไปในช่องเทสนะครับ ขึ้นตัว C นะครับถ้าขึ้นตัว C แสดงว่าใช้ได้แต่ถ้า มัน ไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับแสดงว่าใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนชุดเทสใหม่นะครับทีนี้ก็มาลองดูถ้าไม่ติด Covid มันก็จะไม่ขึ้นตัว T นะครับมันก็จะขึ้นแค่ขีดเดียวถ้าไม่ติดนะแต่ถ้าติด Covid ก็มี2ขีดก็ทีนี้ก็ติดต่อได้เลยครับไปหาโรงพยาบาลติดต่อโรงพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็ลองหยดดูนะครับแล้วก็ทิ้งไว้15นาทีนะครับ 1หลังจากนั้นก็รอ15นาทีนะครับ อีก15นาทีเราก็จะรู้ผลนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผลที่เรา test เป็นยังไงมั่งนะครับ ผลที่เรา test เป็นยังไงมั่ง หลังจากที่ ลองตั้งเวลา15นาทีเนาะ ก็มาดูผลนะครับ ผล15นาทีผ่านไปเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่มีการ test นะครับ test หยดน้ำยาบนชุด Atigen Test Kit นะครับ ของการทดสอบโควิดเบื้องต้น ก็หลังจากนะครับที่ ทดสอบนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดโควิด Antigen Test นะครับ ก็ผลก็เป็น ลบนะครับไม่มีผลของการติดเชื้อนะครับก็อันนี้ก็ลองไปหาซื้อ test ดูนะถ้าเรารู้ตัวว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงแล้วว่าเรากังวลว่าเราจะติดหรือไม่ติดนะครับ ก็ลอง test เบื้องต้นก่อนนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความสบายใจกับตัวเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างข้อความไว้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ